ไปให้มันตรงที่
พี่น้องเห็นบ่ ที่ต่อยของยมพี่น้อง
แซ่บเด้ กระสอบน้อย
กระสอบ เออ กระสอบน้อยเนาะ พี่น้อง
กระสอบน้อย ไปสิ แล้วก็ไปหามันก็ได้
โอ้โห อื้อหือ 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 อ๋อ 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 พามากะ อยู่กับลุงหนวดเนาะพี่น้อง นี่พบกันยามเช้าๆ พี่น้อง ตอนนี้เป็น มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันจันทร์พี่น้อง ครับ น้องอาตี้ พบกับน้องอาตี้เพิ่นพี่น้องยามเช้าๆ ก่อนเดินทางพี่น้องเว้ย สบายดีเด้อ สบายดีเด้ออาตี้ สบายดีเด้อ สบายดี สบายดี เอา ไปเลยพี่น้อง ฮึบ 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 คนบาดนี่ คนเนาะ ก็ก่อนอื่นก็
เปื้อน เปื้อนลูก เปื้อน มา มา เอา
มา มาก็ทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน เป็นทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศ ทางลุงหนวดก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนวดพาเพลินคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ค่ะ ลุงหนวดก็ว่าสิได้เดินทางแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามาอยู่บ้านหลายมื้อแล้วเนาะ ก็เดินทางมื้อนี้เป็น ไปกับบ่าวบุญบ้านป่าเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่าวยาวมื้อนี้ สามหนุ่ม สามเกลอ สามคนอ้ายน้อง มื้อนี้สิ ว่าหมู่ขึ้นไป ขึ้นเบิดแหละ แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังบ่ได้กินข้าวกินน้ำอยู่ ก็สิกินข้าวกินน้ำก่อนเดินทางเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็อยู่กับ
สิเอาอันข่าไปฝากให้น้องไซปลูก
อ๋อ เอาข่าบ่
ว่าสิขุดข่าฝากเพิ่นไปให้น้องไซเพิ่นปลูกว่า
อ๋อ ທາງແມ່ເພິ່ນ ແມ່ນ້ອງກະຕີ້ເພິ່ນພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຊິຂຸດຂ່າໃຫ້ ເອົາ ເອົາ ເອົາ
ອ້ອນພໍ່ ອ້ອນພໍ່ແລ້ວ ອ້ອນແລ້ວໜຶ່ງ.
ຄັບ ໂອ້ຍ ເອົາແລ້ວ ທາງແມ່ນ້ອງກະຕີ້ເພິ່ນໄດ້ຂຸດຂ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນວ່າຂຸດຂ່າໄວ້ທາງນ້ອງໄຊໄປປູກເພິ່ນວ່າ
ກັບອັນໝາກຍົມມີບໍ່? ໝາກຍົມ
ຍົມ ຍົມກະພໍໄດ້ຢູ່ດອກພີ່ນ້ອງ. ອ້າວ ບາດນີ້
ໄປເບິ່ງໝາກຍົມກັນວ່າ ຊິຝາກໃຫ້ລຸງໜວດຖື ຂຶ້ນໄປໃຫ້ອັນນ້ອງໄຊເພິ່ນເດ້.
ຍົມນີ້ເນາະ ກັບຍົມໄປຝາກນ້ອງໄຊພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າກັບຫົວຂ່າເນາະ ເປັນທາງແມ່ນ້ອງຕີ້ເພິ່ນຂຸດຂ່າໄປໃຫ້ເພິ່ນວ່າ ຂ່າໃຫ້ນ້ອງໄຊເພິ່ນວ່າ ຢ້ານວ່າເພິ່ນບໍ່ມີບໍ່ໃດເນາະ ກໍບໍ່ຮູ້ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າເອົາຂ່າແຫຼະ ຈັ່ງກິນດ້ານເບິດພີ່ນ້ອງ ປູກໄວ້ດ້ານເບິດແຫຼະ ຍັງໄດ້ກິນເຫິງເນາະ. <laughs> ເພາະວ່າ <coughs> ຜັກຫຍ້າຄາຄິງກໍມີຢູ່ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າບັນຫາຄືເອົາຂຶ້ນໄປແລ້ວ ຢ້ານເພື່ອຂຶ້ນຮອດມັນຊິຊ້ຳ
ເພາະວ່າມັນກໍອັນຫ່ຽວເບິດແລ້ວ ມັນກໍຊ້ຳເບິດແລ້ວ.
ເພາະວ່າບາງທີອາດຊິຢ້ານວ່າທາງວ່າບຸນເພິ່ນ ວັດປ່າເພິ່ນ ແບບວ່າບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນເລີຍນະພີ່ນ້ອງ ຍັງບໍ່ໄດ້ແວະຖ່າຍ ຂຶ້ນໄປກ່ອນກໍມີນະ ເພື່ອຂຶ້ນຮອດຍາມຄ່ຳພີ່ນ້ອງ. ເປັນຜັກນີ້ຍັງບໍ່ແນ່ໃຈ ຖ້າວ່າເປັນພວກຫົວຂ່ານະ ໄຄຢູ່ພີ່ນ້ອງ ໄປປະໄວ້ມື້ໃດຂຶ້ນຍາມໃດ ມັນກໍບໍ່ເນົ່າ ມັນມີແຕ່ຂຶ້ນໄປກັບຝັງດິນປູກເນາະ ກໍໄດ້ຢູ່ໄດ້ກິນເຫິງອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນຫຼາຍມື້ອີກ ກິນຫຼາຍປີເພາະວ່າລຸງເອົາມາປູກນີ້ກໍເຫິງຫຼາຍປີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕົ້ນເຂົ້າແລ້ວບໍ່? ຕົ້ນເຂົ້າແລ້ວບໍ່? ເຂົ້າແລ້ວ. ເນັ້ນໆ ເນັ້ນໆ ຮະ ກິນເຂົ້າແລ້ວ. ເລີຍ ດຽວພໍ່ກິນປາໄດ້ມື້ນີ້ໄດ໋ ພໍ່ກິນປາໄດ້ມື້ນີ້ເດີ ພໍ່ກິນປານີ້ ເຊໂປນໄດ້ມື້ນີ້ໄດ໋ ກິນມາທາງຫຼ້າໄຊເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາມັນຍົມໄປຝາກເພິ່ນແດ່ນະ.
ข้าวกินน้ำเป็นหยังเนาะให้มื้อนี้
กินทอด ข้อยเห็นห่อส้ม แต่ว่าทอดห่อส้มหมู แต่ก็ทอดเอา แล้วก็ตำหมากแตง ส้มผัก
เป็นเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย เว้าหยังไง โอ้ เป็น นุ่มแบบหล่นเบิดเลยพี่น้องเอ้ย มีหลายหลาย มันจะเป็นใหม่เด้ เพราะว่าเห็นมันเป็นดอกเนาะ
มันเป็นเบิดคุเบิดปีหั้นแหละ
ต้นอยากสมเป็น ต้นข้างนอก มีบ่ บ่มีข้างนอก หล่นหมดแล้ว มันห่วงเลย ฮะ เจ้าอยู่เฮือนกับแม่เด้อ เด้อ ได้ยินบ่ อยู่กับแม่เด้อ พ่อมาเด้อ เฮิงแล้วบาด พอขึ้นบาด หลายมื้อแล้วบาด
ทันลงมา อัน เอื้อยแป้งมาอยู่บ่
มา กลับมามื้อนี้บ่มีข้าวขายแล้วบาด ข้าวเบิดน่ะ
<laughs>
เนาะอาทิ
เอื้อยแป้งว่าสิลงมายามน้อง ยามอาตี้ เอื้อยแป้งว่าลงมาวันเกิดอาตี้
บ่ แป้งมาวันเกิดอาตี้บ่ อาตี้วันเกิดจะได้หยัง ฮะ ได้หยังวันเกิด
ได้รถจ้ะล่ะ เอาบ่รถ เอาบุญบุญบ่
บึ้นบ่ เพไปเลยบ่
เพเบิดเลยรถก็ได้
อี เพิ่นเฮ็ดเพไปแหละ แต่ละคันก็ได้ ที่ สิหาข้าวกินน้ำมันนั่นเนาะ เดี๋ยวทางหนวดกินข้าวกินน้ำแล้วสิ
เตรียมข้าวเตรียมของ
เก็บข้าวเตรียมของแล้วก็สิได้อันนั้นพี่น้อง เอาหมากยมให้เพิ่นก่อน เดี๋ยว ไปพี่น้องไปกินข้าวกินน้ำกันไป ไป เด้อพี่น้องเด้อ ไปข้าวกันเด้อ
ดี มาเด้อ กินข้าวเด้อ เอฟซีเอ้ย กินข้าวเด้อป้าลุงเด้อ
เดี๋ยว เอ้ย กินข้าวแล้ว ไอ้ที่ กี่โมงนี่ มันบ่เช้าอยู่
บ่เช้าเทื่อ ຫໍ່ສົ້ມໝູ ແຕ່ວ່າທອດເນາະ.
ສົ້ມໝູເນາະ.
ແຊບຢູ່. ມັນຢາກເປັນໄສ້ກອກມາກກວ່າເນາະ.
ຄ້າຍຂອງອີສານ.
ທີ່ວ່າຊິ ອອກມາພີ້ ອອກມາພີ້ ເຫັນໄໝ?
ມາເດີ ມາເດີ ມາເດີ
ມາເດີ. ເຮັດຫຍັງນະ? ຫຍອກປ້າລຸງບໍ່? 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 ຫຍອກປ້າລຸງ ລຸງ
ມາເດີ ເຂົ້າຕຳແຕງເນາະ ກ່ອນເຂົ້ານ້ຳ ກ່ອນເດີນທາງ ມາຫາເພື່ອທາງເວລາໃຊ້ໜ້ອຍເພື່ອນໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດໂປດ.
ຖູຫຍ້າກັນຊະ ຖູຫຍ້າກັນ ຖູຫຍ້າກັນລູກ ຖູຫຍ້າ. ມາພີ້ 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 ບໍ່ເຮັດໄດ້ ບໍ່ເຮັດໄດ້.
ຂໍໂທດຂໍອະໄພພີ່ນ້ອງເນາະ ທາງຍັນວ່າ
ດື້ແທ້ໆໃດ ຊິແລ້ວປ້າແປ້ງຈຶ່ງບໍ່ໄດ້ໄປໃສຫາ.
ໃສ່ຜັກພີ່ນ້ອງ ແມ່ນ້ອງອາຕີ້ລອງຄັ້ນເອງ ເຮັດເອງ ເຮັດເອງ ກິນເອງ ແຊບເອງພີ່ນ້ອງ.
ເຮັດເອງເບິດ ຫໍ່ສົ້ມກໍເຮັດເອງ ຄັ້ນສົ້ມຜັກກໍຄັ້ນເອງ.
ນະ ນີ້ກໍ ຫໍ່ສົ້ມນີ້ເນາະ ເພິ່ນເຮັດຄືເກົ່າ ແມ່ຕີເພິ່ນເຮັດກິນຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. ມັນບໍ່ຄ່ອຍນັ່ງຊື່ໆ ພີ່ນ້ອງ ແບບແລ່ນແລ່ນນີ້.
ແລ້ວກິນເຂົ້າກິນນ້ຳນະພີ່ນ້ອງເນາະ ດຽວແລ້ວວ່າກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂຕນີ້ຂໍອະນຸຍາດເຂົ້າກິນນ້ຳເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເພາະວ່າອັນ ພີ່ນ້ອງ ເປັນ ອັນນີ້ກໍເປັນສົ້ມໝູເພິ່ນທອດເອົາ ເພິ່ນເຮັດເອງເລີຍພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຄັ້ນເອງ. ນີ້ກໍສົ້ມຜັກ ທັງແມ່ຕີເພິ່ນເຮັດເອງຄືເກົ່າ ຕຳແຕງເນາະ. ດຽວທາງລຸງໜວດຂໍອະນຸຍາດກິນເຂົ້າກິນນ້ຳເດີພີ່ນ້ອງເດີ ກ່ອນເດີນທາງເນາະ. ກໍດຽວວ່າກັນອີກທີ. ເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວພີ່ນ້ອງ ອາຕິມາຢືນເຝົ້າໂທລະສັບ. ມາ ນັ້ນແຫຼະ ມື້ນີ້ພໍ່ຂຶ້ນໄປປະເດີມື້ນີ້ ຮະ ນີ້ບໍ່ ມື້ນີ້ພໍ່ຂຶ້ນໄປເໜືອປະເດີ ຢູ່ກັບແມ່ເດີ. ຈອນນີ້ມາຫຍັງ ຈອນນີ້ຫິວເຂົ້າແລ້ວ. ໄປ ເນາະພີ່ນ້ອງ ດຽວໄປເບິ່ງກັນນະ ທາງແມ່ນ້ອງອາຕີ້ເພິ່ນພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນໄປຂຸດຂ່າ. ຕຸບໆແທ້ນີ້ ເນາະ ແມ່ນ້ອງອາຕີ້
ຂຸດຂ່າ ນ້ອງໄຊໄປປູກ. ເອົາຍວງນີ້ກໍພໍແລ້ວ.
ແລ້ວເອົາກໍນຳມັນ ຕົ້ນພຸ້ນນຳແດ່.
ຮະ?
ເອົາຂຶ້ນໄປຊິຫຼາຍຕົ້ນແດ່.
ໂອ້ຍ ຂຸດຍາກຢູ່ເດີ້.
ຄືເປັນປູກຈັກສອງສາມຂຸມ. ລຸງໜວດມາປູກເຖິງນະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົາມາແຕ່ນຳປະຕູໄດ້.
ເອົາມານຳພໍ່ເພິ່ນໜ້ອຍຕອນນັ້ນ.
ປະຕູ.
ເອົາມາສາມສີ່ເຫງົ້າໜ້ອຍເນາະ.
ປະຕູ ປູກໃຫ້ລູກໃພ້ລາວມາປູກ. ອັນນີ້ກໍດີ.
ມາສາມເຫງົ້າສີ່ເຫງົ້າພີ່ນ້ອງ ມາແລ້ວກໍປູກແລ້ວກໍແຕກ. ອຸ້ຍ ວັນນີ້ຕັດຖິ້ມນຳເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕັດໃຫ້ມັນອັນໃໝ່ ເພາະວ່າມັນຮົກ.
ໂອ້ຍ ໄປແບ່ງເອົາກໍໄດ້ນີ້.
ມັນຍັງຄືສັບຢູ່ຊັ້ນນະ.
ໄປແບ່ງເອົາອັນອອກປູກກໍໄດ້ນີ້.
ເອົາ
ໝົດຄົບ ເອີ ມັນໄປຫຼິ້ນອັນນັ້ນນະ.
ເອົາຂຶ້ນທາງຂີ້ດິນເອົາໄດ້. ໂອ້ຍ ນ້ຳສຽບຕຳໜ້າຜາກຂ້ອຍເດ້.
ຂຶ້ນມານີ້ແລ້ວ. ໄປຊີ້ແລ້ວກໍໄປຮອດແລ້ວກໍໄປແບ່ງ.
ເອົາອີກສອງຈຸ້ມເນາະ ແລ້ວກໍເອົາອີກຈຸ້ມໜຶ່ງ.
ຕ້ອງຫວດນ້ຳກ່ອນ.
ຮະ? ຫວດກໍໄດ້ດອກ ຈຸ້ມ ເພາະວ່າຫຼັງເບິດບລັບເນາະ. ເອີ ຈັກຊິເປັນດ້າມສຽມຫັກ ຈັກຂາຊິຫັກບາດເອົາ ເອົາ
ກົນໃສ່ແຜ່ນປາລຸງ.
ງັດແລ້ວນະ.
ດຽວນີ້ກໍໃສ່ປູກ.
ເອົາດິນ ເອົາອີກ ເອົາອີກ ບໍ່ເອົາອອກກໍໄດ້ຂີ້ດິນນະ.
ເອົາໄປອອກແລ້ວ ເອົາໄປຊີ້ແລ້ວ ໄປກໍລົງຂຸມດຽວໄປຊີ້ແລ້ວໄດ້ນີ້. ເຫັນນະ ຂ້ອຍເວົ້າຢູ່ວ່າ ເຮົາບໍ່ຕ້ອງຫົດມັນ ແລ້ວມັນຢູ່ພື້ນ ມັນຊິເປັນຈັ່ງຊີ້ນີ້.
ໃຊ່
ນີ້ ນີ້ ຈະເຫັນບໍ່ໜໍ່ມັນນີ້? ເຮົາບໍ່ຕ້ອງຫົດ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຍາມນີ້ ໜໍ່ມັນກຳລັງ
ຍາມນີ້ອະ ເຮົາບໍ່ຕ້ອງຫົດມັນດອກ.
ບໍ່ໄດ້ ຍາມຝົນນີ້ເຕັມເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ຍາມຝົນນີ້ເພິ່ນກໍແຕກຂຶ້ນແລ້ວນີ້ບັດນີ້. ຖ້າໄປຊີ້ເຮົາບໍ່ຫົດນີ້ເພິ່ນກໍຊິບໍ່ຂຶ້ນໄດ້ນີ້.
ບັດນີ້ຕ້ອງໄດ້ຫົດແລ້ວບັດນີ້ເນາະ.
ເອົາໄປປູກກໍຫົດແລ້ວ. ເປັນໄງບັດນີ້?
ຕອນນີ້ເຮົາກໍຖົມຄືນ ເອົາກໍພີ້ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ນະ ຫາກະປູກ
ຮະ?
ຫາກະນັ້ນ ທີ່ຈິງຢາກໄດ້ໂຕນີ້.
ມັນຊິຂຸດໄດ້ບໍ່?
ຕົວນັ້ນມັນບໍ່ມີໜໍ່ນ້ອຍລະ.
ບໍ່ ພີ້ ໜໍ່ນ້ອຍມັນຕົວນີ້ ເຫັນຫັ້ນນີ້ມັນຕາຍ ມັນອັນນັ້ນເບິດເລີຍ.
ອໍ ຕົວນັ້ນໄປປູກກໍບໍ່ໄດ້ ມັນນັ້ນເນາະ.
ເອົາຕົວນີ້. ບໍ່ ມັນເປັນຂ່າໃໝ່.
ຂ່າໃໝ່ເດ້. ຂ່າ
ເອົາຕົວນີ້ນີ້.
ຂຸດໄດ້ບໍ່? ຂຸດອີກຊະ.
ຂຸດຢູ່ ມັນຕ້ອງເອົານ້ຳໃສ່ ເອົານ້ຳບົງໄວ້ກ່ອນ.
ໄປ ເອົາໝາກຍົມກ່ອນຊະ.
ເອົາເບິ່ງ ເອົາ
ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ເຫັນໜວດບໍ່? ພີ່ນ້ອງເຫັນບໍ່ນີ້? ເພາະວ່າລຸງໜວດຊິເຮັດຫຍັງນີ້? ໃຫ້ພີ່ນ້ອງທາຍເບິ່ງເດີ ລຸງໜວດຊິເຮັດຫຍັງໃນຂະນະນີ້. ແຕ່ວ່າທາງແມ່ນ້ອງອາຕີ້ເພິ່ນເອົາມາໃຫ້ ເອົາມາພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ຕອນນີ້ເພິ່ນຍັງໄປລ້າງມືຢູ່ ລ້າງມືໃຫ້ນ້ອງອາຕີ້ ພໍດີດີຂີ້ຕົມ ມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມາອີກແລ້ວ. ທາຍເບິ່ງວ່າຊິເຮັດຫຍັງ ລຸງໜວດກໍຍັງບໍ່ຮູ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າເພິ່ນໃຫ້ລຸງໜວດຖືມາ ຈັກເຮັດຫຍັງໄດ້ນີ້ ກະລໍລຸ້ນເບິ່ງພີ່ນ້ອງ. ຊິໂດດຈ້ອງບໍ່ເນາະ?
ເອົາໄວ້ຂຶ້ນ
ຮັບ ເອົ້າ ຈຸກໄປໃສຊະນີ້?
ເອົາໄປເຮັດເທແລ້ວບໍ່?
ໂອ້ຍ ບໍ່ມີຈຸກຕົວນີ້.
ໄປມາ ເອີ ໄປໃຫ້ມັນຕົງທີ່.
ພີ່ນ້ອງເຫັນບໍ່? ທີ່ຕ່ອຍໝາກຍົມພີ່ນ້ອງ.
ມັນແຊບເດ້.
ມີທີ່ຕ່ອຍໝາກຍົມ.
ໝົດບ້ານບໍ່ຢາກມີເດ້ ໝາກຍົມແຊບຈັ່ງຊີ້ໄດ໋.
ຕ່ອຍໝາກຍົມໃຫ້ທາງອີຫຼ້າໄຊເພິ່ນພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ມີລຸງໜວດ ບໍ່ມີໜ້າຜາກໃນຕອນ ກໍໄດ້ໝາກຍົມນີ້ແຫຼະ ໃຫ້ເພິ່ນ.
ມັນແຊບ ໝາກຍົມ
ຫົວຂ່ານີ້ແຫຼະ ດຽວຈະໃຫ້ເພິ່ນຂຸດມາ ຂຸດເພີ່ມອີກ.
ຫຼາຍອີ່ຫຼີເດ້ ຫາດຽວນີ້ກໍເຫຼືອແລ້ວ.
ນ້ອງເຫັນບໍ່ເນາະວ່າໝາກຍົມຫຼົ່ນມາ ເພາະວ່າໄກພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີຄົນຈັບກ້ອງໃຫ້.
ເກັບເດີລະ ເກັບເດີ ຕົວໃດມັນຫຼົ່ນລົງນະ. ມາເກັບແມ່ ພຸ້ນ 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 ເກັບມາພຸ້ນ ອັນນີ້.
ເອີ ເຄື່ອງຢູ່ບໍ່ເອີຍ? ຮະ ເປັນໃດ? ມີບໍ່? ເອີ
ອໍ
ມັນບັງຢູ່ເນາະ. ໂອ້ຍ ອ້າວ ມັນຍົກຕິດຜາກໄປ.
ເອີ ເກັບມາແມ່ລູກ ເກັບມາແມ່. ບໍ່ຕ້ອງກິນຫຼາຍເດີ ບໍ່ຕ້ອງອົມຫຼາຍໜ່ວຍເດີ.
ມີແຕ່ຄົນມາເອົາໄປກິນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມັນແຊບເດ້. ຫຼາຍເດັກນ້ອຍດອກ ມັນມາຂໍເອົາ ມາຂໍໄປກິນສົ້ມ ສາວນັກຮຽນ.
ເຮີ້ຍ ເລ່ນ ເບິດ ຊິນຳນັ້ນແທ້ນີ້. ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ມັນຕິດພາບກັນ. ໄປ ໄປ ໄປໃສທີ່ນີ້?
ພໍບໍ່?
ຮະ? ອີກ ຫົວຈຸ່ມນີ້ ຈຸ່ມນີ້ ຈຸ່ມ ພີ້ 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 ນ້ອງເຫັນບໍ່ນະ?
ພີ້ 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 ພີ້
ດຽວປ່ຽນກ້ອງກ່ອນ ດຽວຈັບເດີ ໄປວ່າພີ່ນ້ອງບໍ່ເຫັນນຳນະພີ່ນ້ອງ FC ບໍ່ເຫັນເດ້ນີ້.
ເອີ ພໍ ເຫັນແລ້ວ
ເຫັນບໍ່?
ພໍ ເອົາຈຸ່ມນີ້ແລ້ວກໍໄປເອົາຈຸ່ມພຸ້ນ.
ທີ່ຢາກມາຍຸ່ມເນາະ ອັນນີ້
ອ້າວ ດອກຫຼົ່ນໄປເລີຍ.
ປົກກະຕິມັນດົກເດ້ ອັນນີ້ມັນຊິຮ່ວງ ມັນເປັນຊ້ອນອີກເທື່ອໜຶ່ງ.
ຈັກໜ້ອຍຍາມໝາກມ່ວງພຸ້ນແຫຼະ ມ່ວງໄປຝາກກໍໄດ້ ມ່ວງເຮົາກໍເປັນດອກ.
ອໍ ເຈົ້າແມ່ແບບໄດ້ເຫັນ ດຽວບໍ່ເຫັນຂ້ອຍກໍໄດ້.
ອ້າວ ເຈົ້າກໍຊິຢາກເຫັນເຮັດຫຍັງ?
ຮະ?
ກໍຂ້ອຍເຫັນກໍພໍແລ້ວ ເຈົ້າຊິເຫັນເຮັດຫຍັງ? ເຈົ້າເຫັນມັນກໍຖືກຕາເຈົ້າແລ້ວ ເວົ້າ ຂ້ອຍເຫັນກໍພໍແລ້ວ ເຈົ້າຄືຊິຢາກເຫັນ. ໄປເອົາບໍ່ງາ?
ໄປ ຈຸ່ມມັນບໍ່? ບໍ່
ຫຼາຍແລ້ວໄດ໋ ພໍບໍ່? ເຕັມຖົງຢາງເລີຍນີ້.
ເຕັມບໍ່ຕອນນີ້?
ເອົາອີກ ຊັ້ນມັນຫຼົ່ນຖິ້ມອັນນັ້ນກະ.
ຮະ ຊິຂຶ້ນ ເຈົ້າຈັບໄດ້ບໍ່ນີ້? ຊິຂຶ້ນນີ້
ເຈົ້າຄືບໍ່ໄຫວເຈົ້າ?
ໄດ້ດອກ.
ເອົາມາ.
ຂໍອະໄພພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າເດີ. ຕົວມັນຕ່ຳ ຕອນງາມຢູ່ມັນຫັກ ມັນຜ່ອຍພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຖ້າເຮົາຊິອັນນັ້ນບໍ່ໄດ້ ຢຽບແຮງໝໍ້ແໜມັນຫັກ ເອົາໄປເລີຍ ໄປ ພໍ ໄປ ງາບໍ່ໃຫຍ່ນີ້ບໍ່ກ້າຢຽບເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ອ້າວ ແມງ
ແມງງວງຊະ ແມ່ນບໍ່?
ພີ່ນ້ອງເຫັນບໍ່? ເຫັນ ນີ້ ເບິ່ງໄປເດີພີ່ນ້ອງເດີ ວ່ານີ້ຄືຫຍັງ? ໝາກຍົມພີ່ນ້ອງ.
ມາ ມາ ມັນຊິຫຼຸດແຫຼະ.
ເດີ
ເອົາເຂົ້າໃສ່ຖົງຢາງ ວ່າເຈົ້າເພິ່ນຕິ ເບິ່ງເດີ ເບິ່ງບັກນ້ອຍໆ. ເຫັນແຮງນະ ອັນຂີ້ດິນມັນຊິອອກ.
ເອົາຖົງຢາງໂອ້ດ້ວຍເນາະ.
ໃສ່ກະສອບກໍໄດ້ ກະສອບນ້ອຍ.
ກະສອບ ເອີ ກະສອບນ້ອຍເນາະ.
ກະສອບນ້ອຍ ແຕ່ວ່າບັກຫຼ້າຊິໄປແຄະຊະ. ຕັ້ງໄວ້ຜູ້ແຈພຸ້ນ ຕັ້ງໄວ້ແຈກ່ອນ.
ໂອ້ຍ ເຫັນວ່າ ເຫັນໜວດບໍ່ນີ້? ໄປໜວດເຮັດຫຍັງນີ້? ກິນບັກຊ້ອນແອມກັນ.
ເອົາໄປປູກໃຫ້ມັນໄດ້ແນວເດີນ້ອງໄຊເອີຍ.
ນີ້ຄືຂ່າ ມີຜັກນາງເລີດພ້ອມເດີນີ້. ນີ້ ດຽວແຖມພ້ອມນີ້ ແຖມໃຫ້ຕົວນີ້ ຜັກນາງເລີດນີ້ແຖມໃຫ້ເພິ່ນ. ດຽວມັນແຕກນີ້ບໍ່ໄດ້ບອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ຍອດ ພີ່ນ້ອງມັນເຫັນບໍ່? ນີ້ ໜໍ່ນີ້ ໂອ້ຍ ຫຼາຍເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ພີ້ ເຕັມບໍ່ໄດ້ພີ້ກະ ພືດພີ້ ແຕ່ ໂອ້ ໜັກ
ແລ້ວກໍຈະວ່າເອົາເຫງົາດຽວກັບມັນນັ້ນ.
ຮະ ເອົາອີກເຫງົາໜຶ່ງກໍໄດ້.
ເອົາໝາກຍົມ ບໍ່ຈັບ ຮະ ໝາກຍົມ.
ໄປນີ້ ອໍ
ເອົາ ເຂົາຊິຈັບກໍໄດ້.
ເອົາ ໃຫ້ທາງແມ່ນ້ອງເປ້ງເພິ່ນຈັບໃຫ້ ເອົາ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມນຳກັນ.
ໄປຝາກນ້ອງໄຊຕິ ມາຊີມມັນກ່ອນນະ.
ມືດເນາະພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງເຫັນບໍ່ນີ້? ໃຫ້ FC ເດ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງ FC ເດ້. ອັນນີ້ຄືໝາກຍົມ ສີມືແມ່ນ້ອງແປ້ງເພິ່ນປູກ <laughs> ບໍ່ແມ່ນລຸງໜວດປູກອະ <laughs> ຂອງທາງເຮືອນມີແຕ່ຂອງແມ່ນ້ອງແປ້ງເພິ່ນປູກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ພໍດີກິນ.
ໄປຝາກທາງອີຫຼ້າໄຊ ກໍຖືວ່າເປັນລູກເປັນຫຼານນະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເພິ່ນກໍເປັນນ້ອງຂອງນ້ອງແປ້ງອີກເດ້ ເພາະນ້ອງແປ້ງມັນກໍ ທັງລູກຂອງລຸງໜວດກໍ 17 ນະ ທັງອີຫຼ້າໄຊມີແຕ່ 12 ບໍ່ ສ່ຳກັບນ້ອງອາທິດ ນ້ອງອາທິດເນາະ.
ນ້ອງອາທິດບໍ່?
ແມ່ນ ຫຼານອາທິດ ບໍ່ແມ່ນນ້ອງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳພີ່ນ້ອງ <laughs> ເຄີຍຕິດ ອາຍຸສ່ຳກັບຫຼານອາທິດເພິ່ນແຫຼະ ລູກເອົາຍາວເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ນ້ອງສາທິດ ເອົາໄປແລ້ວກະຕຳສົ້ມ ເອີຍ ເອົາຖົງຢາງມາໃສ່ໃຫ້ກ່ອນ. ເຮັດຫຍັງເນາະນະ? ເຮັດຫຍັງເນາະ?
ຮະ?
อาตี้เฮ็ดหยังพี่น้อง นี่เฮ็ดหยังเนี่ย เพิ่นเล่นอยู่ผู้เดียวเลย สิได้ขึ้นเซโปนปะไปแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ เอาเนาะพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ที่ว่าบ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นช่วงกำลังสิเตรียมการเดินทางพี่น้อง เพราะว่าขึ้นเซโปนกับบ่าวบุญบ่าวยาวเพิ่นมื้อนี้ ก็ถ่ายอยู่นำครอบครัวเนาะ ช่วงเช้าๆ มื้อนี้ ก็มีแต่ฝากให้พี่น้อง FC ฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้กับทางลุงหนวดเนาะ ก็เพื่อว่าลุงหนวดก็จะได้มีกำลังใจเฮ็ด ถ่ายคลิปลงคลิปใหม่ๆ ให้ทางพี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมกันไปเรื่อยๆ เนาะ พี่น้อง ก็มีแต่สำหรับคลิปนี้ก็ลุงหนวดก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องเนาะ เฮ้ย พี่น้องเอ้ย ก็มีแต่ให้พี่น้อง FC อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายเฮงๆ ปังๆ เบิดสุผู้สุคนพี่น้อง ก็สำหรับครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง ก่อนขึ้นเซโปน ถ้าลุงหนวดเว้าผิดพลาดประการใด ขอโทษขออภัยนำพี่นำน้องเนาะ ถ้าเว้าบ่ถูกบ่ต้อง คลิปนี้ไปเด้อ บ๊ายบาย